เจ้าหน้าที่สปอสตรได้มีการระดมจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏผลเป็นที่น่าสนใจสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดที่มีหมายจับได้เป็นจำนวนมาก กล่าวคือ หนึ่ง หมายจับในฐานความผิดฉ้อโกงจำนวน หกร้อยสิบหก ราย ผู้ต้องหา ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน สอง หมายจับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนจำนวน สี่ร้อยสิบ ราย ผู้ต้องหา สามร้อยแปดสิบสี่ คน สาม หมายจับความผิดตามพรก.การกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบแปด ราย จำนวน ยี่สิบสอง คน และ สี่ ความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ผู้ต้องหา แปดร้อยสามสิบ คน รวมจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ผู้ต้องหา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คนพลตำรวจเอกรอยเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีผู้โพสต์ขายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนอุปกรณ์ประกอบปืนยาวและขายปืนยาวไม่มีทะเบียนจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอำพรางเข้าไปพูดคุยและเปิดไลน์เพื่อใช้สำหรับติดต่อแอดมินเจ้าหน้าที่อำพรางได้ทดลองสั่งซื้อสินค้าประเภทเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งปรากฏว่าสามารถซื้อได้จริงทำให้เจ้าหน้าที่นั้นสืบสวนสะกดรอยตามขยายผลกระทั่งขออนุมัติศาลออกหมายค้นและหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องดังกล่าวทั้งนี้จะได้มีการตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินดังกล่าวเพราะเป็นกรณีที่อาจจะเข้าสู่ลักษณะความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินซึ่งจะได้มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
เอกสารรถอะมีแต่ว่า